ประสบการณ์สำคัญประจำหน่วย วันพ่อ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอ จะพาน้องๆไปรู้จักวันพ่อ น้องๆครับ การจัดกิจกรรมวันพ่อ มีจุดมุ่งหมายให้ประชาชนชาวไทย ระลึกถึงพระคุณของพ่อแห่งแผ่นดิน ซึ่งก็คือพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนานับประการต่อประเทศชาติ และเพื่อให้ลูกๆทุกคนสำนึกถึงพระคุณ แสดงถึงความกตัญญูต่อพ่อผู้ให้กำเนิด หรือบุคคลที่เลี้ยงดูเรามาด้วยความรัก ความเมตตา เป็นเหมือนลูกแท้ๆ ซึ่งอาจจะเป็นคุณปู่ คุณตาของเราก็ได้นะครับ น้องๆครับ ประเทศไทยเราจัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติทุกปี โดยใช้ดอกพุทธรักษาสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อแห่งชาตินะครับ น้องๆครับ พี่ขอให้น้องๆทุกคนจดจำเอาไว้เสมอว่า พ่อเป็นผู้ชายที่มีพระคุณต่อลูกมากมาย จนพี่ไม่สามารถที่จะอธิบายได้หมด แต่พี่ก็จะขอยกตัวอย่างมาให้น้องๆได้รู้บ้างสักเล็กน้อยนะครับ เช่น พ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิดชีวิตเรา ท่านทั้งสองช่วยกันเลี้ยงดูเรา ท่านคอยโอบอุ้ม ปกป้อง คุ้มครอง เฝ้าทนุถนอมให้เราปลอดภัย คอยดูแลในยามที่เราเจ็บป่วย ทำให้เราได้กินอิ่ม นอนหลับสบายอยู่ที่บ้านของเรานะครับ พ่อต้องทำงานหนัก เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก เพื่อที่จะหาเงินมาให้แม่ซื้อสิ่งของต่างๆให้ลูกๆ เช่น ซื้อนม เสื้อผ้า ขนม ของเล่นของใช้ และสิ่งของต่างๆอีกมากมาย ที่จะทำให้ลูกๆได้อยู่อย่างสุขสบาย ตั้งแต่ตัวเล็กๆ จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นอกจากนั้น พ่อแม่ยังต้องทำงานหนักช่วยกัน หาเงินมาเป็นค่าเล่าเรียน พยายามให้ลูกๆได้ศึกษาเล่าเรียนให้มากที่สุด เพื่อลูกๆจะได้มีอนาคตที่ดี มีอาชีพการงานที่ดี มีความเจริญก้าวหน้า อยู่ในสังคมอย่างภาคภูมิใจ ดังนั้นเมื่อน้องๆสำนึกในพระคุณของพ่อ น้องๆจึงต้องทำความดี ขยันเรียน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ รู้จักประหยัด เก็บออมเงินทองไว้ใช้ในยามที่จำเป็น และน้องๆควรจะช่วยเหลือพ่อแม่ทำงาน อาจจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆที่พอทำได้ที่บ้าน น้องๆจะต้องไม่เป็นเด็กเกเร เอาแต่ใจ แสดงกริยาก้าวร้าวต่อพ่อแม่ หรือกับผู้ที่เลี้ยงดูเรามาจนโตนะครับ น้องๆครับ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่น้องๆจะต้องจดจำไว้และระลึกไว้เสมอก็คือ ไม่ว่าพ่อของน้องๆจะทำงานหรือประกอบอาชีพอะไรก็ตามที่เป็นงานสุจริต และไม่ว่าพ่อของน้องๆจะเป็นคนยากจนหรือคนร่ำรวยก็ขอให้น้องๆมีความภาคภูมิใจ เคารพ กตัญญู เชื่อฟังพ่อที่รักและเป็นห่วงเราเสมอมานะครับ